พี่ให้พวกเจ้ากินลูกอม กินแล้วก็ห้ามร้องแล้วนะอะเอาไหม
เมื่อก่อนมู่ชิงเกอซื้อใจคนก็ทำเช่นนี้ มู่ร้านอูก็ทำเลียนแบบ แต่ท่าทางนางเหมือนจะทำด้วยใจจริง หลังจากกลับชาติมาเกิด มู่ร้านอูทำไมเปลี่ยนไป
รันราน อีสุย อีสุยรันราน พวกเจ้าไม่เป็นไรนะ
ที่แดนมรณะจากกันอย่างรีบร้อน อาการผู้อาวุโสทั้งสองดีขึ้นหรือยัง
โชคดีที่พวกเจ้าช่วยจึงหายดีแล้ว
ทำไมพวกเจ้ามาหมู่บ้านภูซินล่ะ มากำจัดปีศาจเหมือนกันเลย
ก็แค่ผ่านมา
ยามารแดนมรณะ
มีหน้าแมงมุมหัวผีถึงได้โหดร้ายเช่นนี้
วันก่อนตอนที่กำจัดปีศาจที่เชิงเขาสำนักคงซานก็เกิดเหตุการณ์เดียวกันกับแมงมุมหัวผีสัตว์ร้ายที่ปกติไม่ค่อยได้เห็นจู่ๆก็โจมตีคนอย่างบ้าคลั่ง
เรื่องที่ผิดปกติขนาดนี้เกิดขึ้นเป็นวงกว้างเลย ต้องเป็นแผนการของเยซินเมื่อออกจากแดนมรณะแน่
เรื่องนี้ร้ายแรงมาก เราส่งเด็กพวกนี้กลับไปก่อนเถอะแล้วค่อยคุยรายละเอียดกัน ครั้งก่อนตั้งแต่ได้จดหมายจากเจ้าศิษย์แต่ละสำนักก็แอบสืบประวัติเย่ซิน เพียงแต่คนผู้นี้ลึกลับมากทั้งที่มีพลังตบะที่น่าทึ่งแต่กลับไม่ทิ้งร่องรอยการมีอยู่เลยหากไม่ใช่ว่าเคยรับเลี้ยงมู่ชิงเกอสองพี่น้องตอนนี้ก็คงไม่มีใครสังเกตว่ามีคนที่เก่งกาจเพียงนี้อยู่
อีกทั้งเขาระวังตัวเป็นอย่างมาก ข้าส่งคนตามมู่ชิงเกออยู่เดือน